สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเอ่อพระเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะพิมพ์ใหญ่ผสมเหล็กน้ำพีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นพระที่ ผิวสวยนะครับแล้วก็เนื้อหานั้น จัดจ้านอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่ เนื้อนวะนะครับล่ำปึ๊กเลยนะครับผม เป็นพระบล็อกทองคำนะครับ หน้าตานี้สะสวยมากผิวก็สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ชม ก็ด้านหน้ากล่องก่อนนะครับผม สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานียี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับ นี่นะครับ เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับเจตนาในการสร้างนั้นดีมากๆนะครับผม นำเงินไปสร้างสาธารณประโยชน์นะครับพิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับผมสามวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับผม อาทิเช่นนะครับหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์หลวงพ่อทองวัดสำเภาเชย หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับโอ้โหนี่ แบบ เกจิแบบดังๆทั้งนั้นนะครับภาคใต้แต่ว่าเยอะฝ่านี้นะครับเอ่ยนาม โอ้โหน่าจะต้องแบบใช้โพยในการนะครับอ่านกันเลยนะครับผม พิธีใหญ่จริงนะครับ เจตนาในการสร้างดีพิธีใหญ่นะครับเนื้อหามวลสารนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะผสมเหล็กน้ำพีนะครับผม ผสมเหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีนี่ก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับมีดีในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับนำมา เอ่อหลอมรวมเป็นมวลสารของพระรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดมวลสาร นะครับผมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ครบเวอร์ชั่นเลยนะครับผมเจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่เนื้อหามวลสารดี นวโลหะนี่ก็คือโลหะเก้าชนิดนะครับมีทองคำมีเงินนะครับก็ใส่เก้าชนิดนะครับผม นี่นะครับองค์นี้ผิวสวยนะครับเพราะว่าเป็น แก่เรียกว่าเป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูบล็อกก่อนดูที่บล็อกให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่า บล็อกทองคำจะเป็นยังไงนะครับ บล็อกทองคำนะครับ หน้าพระ หน้าพระจะใหญ่แบบนี้นะครับผม หน้าพระจะใหญ่ แขนจะใหญ่ลำตัวจะล่ำนะครับหน้าอกไม่แฟบนะครับริ้วจีวรไม่แฟบ บัวเนี่ยจะเด้งแบบนี้ทุกเม็ดเลยนะครับเปี้ย พื้นเนี่ยด้านหน้านะครับตรงพื้นนะครับผมก็จะเรียบ และดูผิวพรรณของเขานะครับองค์นี้องค์นี้ผมอยากให้ดูตัวจริงมากๆนะครับตัวจริงเนี่ย จี๊ดฝ่าในคลิปอีกนะครับผมจะบอกให้ ผิวสวยมากนะครับประหลอดขึ้นมีกระแส เนี่ย เป็นกระแสประหลอดเงินๆนะครับแล้วก็มีหน้าแกมแล้วตรงหน้าอกเนี่ยแก่เหล็กน้ำพีนะครับมีเป็นจ้ำขึ้นมา เดี๋ยวผมค่อยพาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูบล็อกอยู่ด้านหลังเนี่ยบล็อกทองคำเนี่ยหลังเขาจะเรียบนะครับทำให้ต่อโค้ดเนี่ย ได้ค่อนข้างที่จะติดชัดเจนนะครับนี่องค์นี้นี่โค้ดองค์ครูเลยนะครับ มีหลุมเบสิกที่สองนาฬิกานะครับเส้นขีดขนาดพื้นโลกคมๆ สี่ห้า เส้นตรงนี้ เมื่อบิดปุ๊บเอียงมานะครับเล่นไฟหน่อยหนึ่งเอียงมา เราจะเห็นสองเส้นเนี่ยวิ่งนะครับ นี่นะครับ ดูแกมเนี่ยกระแสนาคเนี่ยวิ่งเป็นคลื่นบุ๊บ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 รอบนะครับมีจ้ำๆเป็นเขียว เนี่ยแดงตรงที่ตรงนี้ก็แดงนะครับแก่นาคนะครับตรงนี้ ส่วนนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวจริงสวยฟารูปเอ่อสวยฟาวิดีโอจริงๆนะครับอันนี้ผมอาจจะจัดไฟไม่ดีนะครับวันนี้ จัดไฟได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ธงแถวนี้เนี่ยเป็นเหล็กน้ำพีนะครับเป็นจ้ำเลยขึ้นนะครับเดี๋ยวพาส่องก็เห็นนะครับ จมูกมาแบบโด่งปี๊ดนะครับ ฝรั่งเลยนะครับผม มีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับมีหลุมตรงนี้นะครับนิ้วมือติดชัดนะครับหักเป็นเล็บเลย คราวนี้เรามาเดี๋ยวเรามาส่องกัน บล็อกทองคำตรงนี้มีเสน่ห์มาก ก่อนจะส่องนิดนึงแล้วกันนะครับผมหยิบบล็อกทองคำที่ผมเลี่ยมทองอยู่เนี่ยให้ดูหน้าตาของบล็อกทองคำนะครับ ถ้าใครจำพิมพ์ได้เนี่ยจะจำแบบเนี่ยเป็นพระโทนเดียวกันเลยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับบล็อกทองคำ หน้าใหญ่แขนใหญ่นะครับลำตัวล่ำบึ๊บ เอาไปเลี่ยมทองนะครับรับรองว่าองค์นี้นี่ จี๊ดแน่นอนนะครับ เนี่ยหน้าของบล็อกทองคำจะเป็นอย่างนี้ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ บล็อกทองคำหน้าตาเป็นไง ก็จะล่ำนะครับเนี่ยผิวองค์นี้นี่มาอยู่กับเนื้อเงินนี่ขึ้นเลยนะครับผิวตัวจริงสวยมากนะครับผมรับรองเลยองค์นี้เนี่ยเนื้อนวะองค์นี้นะครับ ผิวแบบ ไร้การสัมผัสนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานเป็นพระลังนะครับ พระสวยมาก คราวนี้มาดูกันนะครับ ส่องเริ่มจากจมูกก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ ปากเป็นกระจับนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้จำเนื้อจำพิมพ์ จำผิวให้ดีนะครับต้องแห้งๆพอพระมีอายุนะครับเกือบสามสิบปี จมูกโด่งเป็นฝรั่งเลยนะครับ บอกทองคำ ตรงหน้าผาก จะมีเนื้อเกินนะครับพิมพ์พระต้องถูกก่อนนะครับขั้นแรก ตรงหน้านี่แดงเป็นกวนอูเลยนะครับ ช่วงหน้าเนี่ยแก่นาคนะครับผม ตรงพื้นเห็นไหมครับพื้นก็แก่นาค กระแสนาควิ่งแดงเลยนะครับ นี่ นาคนะครับวิ่ง อันนี้ผสมกับเงินเนี่ยเป็น ขาวๆแดงๆนะครับเงินเงินแดงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย เนี่ยกระแสนาควิ่งนะครับ แล้วมาดูตรงหน้าอกนี่ทีเด็ดนะครับ คือตรงนี้แก่เหล็กน้ำพีนะครับ เนี่ยมีกระแสเหล็กน้ำพี ที่ริ้วจีวรนะครับ ตรงหน้าอก นี่ตรงหน้าอกก็มีแบบกระแสเงินขาวๆวิ่ง องค์นี้มันได้ลมมากนะครับส่วนตรงบัวนั้น ผมก็มือค่อนข้างสั่นนะครับวันนี้ทำงานเยอะนะครับวิ่งไปส่งพระด้วยอะไรด้วย นี่ก็ดึกแล้วเดี๋ยวผมต้องอาบน้ำนอนแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว แต่ก็ทำคลิปนะครับอยากทำคลิปองค์นี้ลงมาหลายวันแล้วนะครับ แดงเลยนะครับเห็นไหมครับ บัวเนี่ยแน่นเปี้ยแก่หน้าแก่ทองคำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแบบหาพระสวยๆดีๆแฝงสักองค์เนี่ย องค์นี้ผมก็แนะนำนะครับเนี่ยตรงนิ้วเท้าเนี่ยมีแกมแกมเขียว อันนี้คือเหล็กน้ำพีนะครับ มือหัก ติดชัดนะครับ เนี่ยพระสวยมากมากนะครับองค์นี้ รับรองว่าเลี่ยมทองหล่อแน่นอน ด้านข้างหล่อเต็มด้านบนเต็ม ฝั่งนี้เต็ม ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นนะครับมีการตัดช่อตรงนี้ แล้วก็จะมีการแต่งเจียอันนี้แต่งเจียแนวนอนนะครับมันจะมีแนวตั้งแนวนอนเฉียงไปเฉียงมานะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่นะครับไม่ฟิกนะครับผมขึ้นอยู่จังหวะที่ว่าช่างนะครับเขาหยิบมาแต่งนะครับผม เอียงฝั่งไหนแบบไหนก็ได้หมดนะครับไม่เกี่ยวกัน โอ้โหข้างหลังนี่มันตรงนี้มันนะครับ หลุมเล็กๆสองนาฬิกา ขีดขนาดพื้นโลกสี่ห้าเส้นตรงนี้นี่โค้ดคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับ องค์นี้เป็นโค้ดองค์ครูได้เลยนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้เนี่ยเป็นครูได้ไหมครับองค์นี้ วัดช้างให้ นี่ตรงคำว่ายี่สิบแปดนี่แดงแป๊ดเลยนะครับนาคนะครับยี่สิบแปดทคสามเก้า โค้ดเถาะมหาพรหมจะตอกด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นโค้ด โค้ดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดนะครับโค้ดตัวแหว่งเนี่ย ที่แหว่งตรงมุมประมาณ สี่ถึงห้า นาฬิกาเนี่ยแหว่งอันเนี้ยโค้ดตัวนี้ผมจะชอบที่สุดนะครับเพราะว่าดูง่าย เป็นไงครับนี่โค้ดตัวแหว่งด้วย ลำบึบนะครับองค์นี้ บล็อกทองคำหรูหรานะครับหรูหราองค์นี้หรูหรา เรียกได้ว่าแจ่มแจ๋วอีกหนึ่งองค์นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดูดูผิวเขาก่อนนะครับองค์นี้ ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสำหรับเอ่อคนที่ชอบพระ ล่ำๆสวยๆบล็อกทองคำโค้ดเต็มๆผิวจี๊ดๆนะครับแบบนี้นะครับ หน้าใหญ่แขนใหญ่บล็อกทองคำองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับนำไปส่งประกวดได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ส่งประกวดได้เลยนะครับ เก๊คืนเงินเต็มจำนวนไม่หักสักบาทเดียวนะครับผม แต่ถ้าแบบนี้พระสภาพแบบนี้ใครดูเก๊นี่ก็ ต้องอับเปหิตัวเองแล้วนะครับผม ก็ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับงานสามพราน งานศูนย์ราชการนะครับไปส่งเช็คพระได้เลยนะครับผมประกันแท้ให้ตลอดชีพ ขอให้เป็นงานใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับ งานใหญ่ผมไม่กลัวนะครับงานมาตรฐานผมไม่กลัวผมกลัวงานเล็กระดับ อำเภอระดับตำบลมากเลยนะครับเอาไปเช็คมั่วซั่ว มาร้องเช็คจากไม่ได้นะครับผม ขอเป็นงานใหญ่นะครับสามพรานมาเลยนะครับผม งานระดับประเทศไปเลยนะครับหรือศูนย์ราชการหรือว่านครศรีธรรมราชหรือว่าหาดใหญ่นะครับนี่ผมไม่กลัวนะครับขอให้เป็นสนามกลางนะครับผม สองหมื่นแปดพัน บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แล้วก็มีเอ่อพระเครื่องเนี่ยในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่เอ่อสำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาต จบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ